สวัสดีค่ะ พบกับ Ford เกต Channel Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงนะคะ วันนี้เกตจะพามาดูรถด้านหลังนะคะ แต่งพร้อมส่งมอบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเป็นรุ่นไหนไปดูกันเลยค่ะ เรามาอยู่ในส่วนทางด้านหน้าของตัวรถนะคะ รถที่เห็นนะคะ เป็น Ranger นะคะ เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองจุดสอง นะคะ แรงม้าสูงสุดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท รุ่นนี้มีทั้งหมด สี่ สีนะคะ สีที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นสีดำ สีขาว สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีแดงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคันนี้แต่งอะไรนะคะ เรามาอยู่ในส่วนของตัวฝากระโปรงนะคะ ที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นตัวสกู๊ป สกู๊ปทรงนี้เราเรียกว่าสกู๊ปทรงเตี้ยนะคะ เป็นสี ดำเงาตัดกับดำด้านนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวฝากระโปรงรถนะคะ ถัดลงมานะคะ ในตัวของกระจังหน้า กระจังหน้าเราเปลี่ยนนะคะ ติดตั้งนะคะ เป็นตัวกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะ ก็จะมีตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีแดงนะคะ เพื่อให้ตัดกับตัวรถนะคะ เพิ่มความสวยงามนะคะ มาในส่วนของโคมไฟนะคะ โคมไฟของรุ่น เอ็กซ์ แอล Passport รุ่นนี้เป็นไฟ multi reflector นะคะ แล้วก็พร้อมด้วยเราติดตั้งเป็นตัวครอบ ไฟหน้าให้กับคุณลูกค้านะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ของตัว Ranger เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันค่ะ มาในส่วนของด้านข้างนะคะ ที่เห็นก็จะเป็นตัว คิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อของรุ่นนี้นะคะ ที่เราใส่ให้กับคันนี้นะคะ เป็นคิ้วล้อ หก นิ้วนะคะ พร้อมด้วยหมุดนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ถัดลงมาก็จะเป็นตัวแม็กและยางนะคะ แม็กและยาง แม็กเราทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นแม็กสิบหกนะคะ ลายซูทนะคะ ส่วนยางนะคะ ให้เป็นยางมอนเตอร์ เอ ที สาม นะคะ ส่วนไซส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นะคะ มาในส่วนของด้านข้างแก้มนะคะ ด้านข้างแก้มที่เห็นเลยนะคะ ก็จะเป็น อันนี้เป็นเดิมๆจากโรงงานนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นบ่งบอกถึงเครื่องยนต์ สองจุดสอง เกียร์ ธรรมดา หก สปีดนะคะ มาในส่วนของตัว บนหลังคารถนะคะ ก็จะเป็นหลังคาจะเป็นราวหลังคานะคะ ราวหลังคาสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นสีดำหรือเป็นบรอนซ์เงิน คันนี้เรียกเป็นสีดำนะคะ เพิ่มความสปอร์ตและดุดันให้เข้าให้กับตัวรถนะคะ มาในส่วนของกันสาดนะคะ ก็จะให้กันสาดเป็นตัว ของตัวช่องแคปด้วยนะคะ ถัดลงมานะคะ ก็จะเป็นเบ้ารองมือกันรอยนะคะ จะมีสัญลักษณ์ของ Ranger เป็นสีแดงนะคะ มาในส่วนของตัวสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ตั้งแต่หน้ารถจนถึงท้ายรถเลยนะคะ ก็จะเป็น ตัวอักษร Ranger นะคะ ตัดด้วยสีแดงเป็นตัว Wildtrak แต่รุ่นนี้เป็นขับสองนะคะ โอเค มานะคะอยู่ในส่วนของ roll bar นะคะ roll bar ของตัวนี้เป็น roll bar แขนยาวของ Outlander นะคะ ก็ให้ความแข็งแรงนะคะ แล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อเป็นห่วงนะคะ ไว้เพิ่มตัวตะแกรงนะคะ ให้สำหรับคุณลูกค้านะคะ เผื่อลูกค้าจะไปเพิ่มเป็นตะแกรงไว้ขนสัมภาระนะคะ เรามาอยู่ทางด้านท้ายรถนะคะ ที่เห็นเลยนะคะ ก็จะเป็นฝาครอบไฟเลี้ยวนะคะ มาในส่วนของฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายจากสติกเกอร์ด้านข้างนะคะ ก็จะมามาเพิ่มในตัวของตัวฝาท้ายนะคะ พร้อมเบ้ารองมือกันรอยปลายดาบให้กับคุณลูกค้านะคะ มาในส่วนของตัวกันชนนะคะ อันนี้เป็นกันชนเดิมจากโรงงานนะคะ เรามีมาให้อยู่แล้วนะคะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ เรามาอยู่ในภายในห้องโดยสารนะคะของรุ่น เอ็กซ์ แอล Passport นะคะ รุ่นนี้นะคะภายในเราก็ทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นตัวเบาะหนังให้กับคุณลูกค้านะคะ เดินด้ายสีแดงนะคะ ก็พร้อมด้วยเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ ส่วนหน้าจอนะคะจากโรงงานนะคะ เป็นหน้าจอสัมผัส แปด นิ้วนะคะ แล้วก็ช่องนะคะ ยู เอส บี สอง จุดนะคะ แล้วก็ลำโพงของรุ่นนี้นะคะ จะมีทั้งหมด หก จุดนะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ รุ่น เอ็กซ์ แอล Passport นะคะ เราให้เป็นกุญแจ สอง ดอกนะคะ เป็นรีโมท หนึ่ง ดอก แล้วก็เป็นกุญแจธรรมดา หนึ่ง ดอกนะคะ ก็จบการรีวิวของรุ่น เอ็กซ์ แอล Passport ที่แต่งนะคะ แต่งไม่มากไม่น้อยนะคะ แล้วลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรปรึกษาเก๋ได้นะคะ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด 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 นะคะ แล้วก็เก๋ฝากตัวช่องทางนะคะ เพจ Facebook นะคะ ชื่อเพจนะคะ Ford ป้ายแดงโปรแรง byNK นะคะ ช่อง YouTube นะคะ Ford เก๋ Channel นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เก๋จะพามารีวิวนะคะ รถ Ranger รุ่นไหนนะคะ ฝากลูกค้านะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ